กินได้ปะเนี่ย
สวัสดีครับทุกผู้ทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วครับ เราจะมาเปลี่ยนมาม่าที่เราต้มกินทุกวันครับ ให้มันแซ่บกว่าเดิมครับ เราจะเอามาทำอะไร มาติดตามดูกันครับ
เรามาเริ่มทำกันเลยครับ อยากให้แซ่บครับ นี่ครับใส่ไปเลยครับ พริกแห้งครับ แซ่บแน่นอนครับ ตามด้วยกระเทียมครับ โอ้โห นี่ครับ เยอะขนาดนี้ครับ มันจะเผ็ดขนาดไหนครับ เดี๋ยวผมเอาออกดีกว่าครับ เดี๋ยวกินไม่ได้ครับ กลัวเผ็ดเกินครับ นี่ครับ เอาตำครับ วันนี้เราจะมา ทำตำมาม่าทะเลครับ เปลี่ยนจากการต้มธรรมดาครับ ให้มันแซ่บยิ่งกว่าเดิมครับ คือการเอามาตำนี่เองครับ มันจะแซ่บจริงหรือเปล่า นัวขนาดไหนมาดูกันครับ ตำพริกเสร็จครับ อ่านี่ครับ หักถั่วฝักยาวใส่ไปครับ แล้วก็ตำครับสักหน่อยนึงครับ เสร็จแล้วครับ ต่อด้วยน้ำวิเศษครับ นี่ครับ น้ำปลาร้านี่เองครับโอ้โห ใส่แล้วฟินครับ บ้านไหนต้องมีติดบ้านเลยครับ คือน้ำปลาร้าครับ อร่อยมากครับ รสนัวครับใส่ไปหน่อยเดียวพอครับ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะไปครับ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ครับ น้ำตาลครับใส่ไป พอน้ำตาลครับ ตามด้วย นี่ครับ น้ำมะขามครับใส่ไปครับสองช้อนครับ หนึ่ง สองครับ เสร็จแล้วครับ ต่อด้วยมะนาวครับ หั่นแตงไปครับ บีบโอ้ยรสแซ่บแน่นอนครับ มะนาวสดๆเลยครับเป็นลูกครับ หั่นใส่ไป แล้วก็บีบครับบีบ โอ้ยมันอร่อยจริงๆนะเนี่ย
อร่อยทุกอย่างอะ
ใส่ไปครับ ร้านนี้ของอร่อยครับ
แต่สกปรกมาก
ถุงมือไม่ได้ใส่ครับ ลืมใส่ถุงยาง โอ้โหอร่อยมาก
ไม่เรียบร้อยเข็มขัดใส่ปะเนี่ยไม่ใส่
อ๋อไม่ต้องใส่ครับเข็มขัดครับ เราเราใช้มือครับไม่ใช่ใช้ข้างล่างตำครับ หั่นไปครับมะเขือเทศ อร่อยแน่นอนครับร้านนี้ครับ คลุกเคล้าคลุกเคล้า ดูสีสันนี่ เห็นแล้วน้ำลายไหล
แมวแมวเดินผ่าน
แมวเดินผ่านทุบหัวแมวใส่ด้วยครับ มันน่าจะอร่อยดีครับ ร้านนี้ทำอร่อยทุกอย่างครับของ ขึ้นชื่อขึ้นชื่อลือชาครับสกปรก น้ำตาลไปสักสองจืดครับโอ้ยอย่าแถมอย่าแถมครับเดี๋ยวเค็มครับ คลุกเคล้าคลุกเคล้าครับ พอเสร็จต้องชิมครับ ชิมรสที่ต้องการครับใครชอบรสเปรี้ยวหวานอะไรเอาตามสบายเลยครับตามกินเองครับ ทำขายก็ต้องเค็มนำนะครับ เยี่ยมแล้วครับเยี่ยมนะครับ ต่อไปครับเอาเส้นมาใส่ครับ นี่ครับเส้นมาม่าเราลวกไว้แล้วใส่ลงไปครับ เส้นมะกอนิดหน่อยพอครับ หนักเส้นมาม่าครับเพราะเราจะทำมาม่าทะเลครับ นี่ครับผักชีฝรั่งใส่ลงไปครับตาม ตามด้วยกุ้งหมึกที่เรานอกน้ำไว้ครับ ใส่ไปครับ แล้วก็ใส่หอยไปด้วยครับไว้เลียครับเอ้ยไม่ใช่ไว้ไว้กินครับหอยอร่อยครับ นี่ครับ ไปหามาที่แปซิฟิกครับ ใส่ไปครับ หอยหวานแน่นอนครับแกะก่อนครับ แกะเปลือกครับได้กินง่ายๆครับ โอ้โหสุดยอด นี่ครับ ถือว่าเป็นอัน เสร็จสิ้นครับคลุกเคล้าคลุกเคล้าครับ อือใครชอบเส้นมะกอเยอะใส่อีกได้ครับ ผมชอบครับใส่อีกหน่อยนะครับ อือเสร็จสิ้นครับเรามาดูกันจัดจานกันครับ แล้วเราก็ชิมกันครับ ว่าจะแซ่บขนาดไหนไปดูกัน นี่ครับเสร็จแล้วครับจัดจานเรียบร้อยครับตำมาม่าทะเลครับ แซ่บกว่าต้มแน่นอนครับโอ้โห ดูครับ กินแล้วมันจะฟินขนาดไหนดูสีสันครับ น่ากินมากครับ ครับ การทำอะไรจะกลัวล้มครับ เพราะคนกลัวล้มไม่กล้าเดินครับ ขอฝากไว้ครับเรามาชิมกันครับว่าจะแซ่บไหมครับ
แซ่บขนาดไหนครับ ใช้มือเลยครับเพื่อความอร่อยฮะกินกลางมันครับ เดี๋ยวมันจะเผ็ด ดูครับ นี่ครับ อือหือ อือหือ อืมครับ อือหือ เผ็ดครับ อืม อืม อืม
ทำหน้ากินให้มันอร่อยอร่อยหน่อยอย่าฝืนอย่าฝืน
อือหือ
อย่าฝืนกิน อร่อยหรือเปล่า
มันแซ่บ อร่อยมาก อือหือ ไม่ใช่ของขี้ๆแล้วเนี่ย เยี่ยม ทำได้อร่อยชัวร์ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ ขนาดประหลัดตายยังลุกขึ้นมาบอกว่ามันอร่อยครับสูตรนี้ เยี่ยมมากครับ